น้องเจนนี่มีแฟนหรือยังครับ สเปคเป็นคนจะได้ครับสูงขาวผอมบาง
สูงสูง
เป็นคนที่นี่อยากถามว่าจัดงานนี่สดก็ครับ สเปคเป็นจะได้เผื่อว่าสาวๆพออยู่นะครับ
มันหมดใจว่าผ่ายก็ได้อีนะครับ
ช่วยบอกเหตุผลสักหน่อยได้ไหมครับว่าทำไมถึงใส่หน้ากาก สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านมูเซอร์อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์สาวๆหนุ่มๆแต่ละคนนะครับว่าเปิ้นมาจากที่ไหนเปิ้นมีความรู้สึกจะได้พ่องที่ได้มาร่วมประเพณีปีใหม่ที่นี่นะครับเนาะเริ่มจากสาวงามคนแรกนะครับสวัสดีครับชื่ออย่างครับ
สวัสดีค่ะชื่อวิรวรรณนะคะ
วิรวรรณมาจากที่ไหนครับ
มูเซอร์ไนค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเบียร์นะครับมาจากบ้านมูเซอร์ประธานอยู่กุนนึ่นนะครับผม
สวัสดีครับผมชื่อน้องบอยครับผมมาจากเชียงรายครับ
โอ้มาจากเจียงไฮ้เลยมาไกลนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อครูพรพรสวรรค์นะคะ
อยู่บ้านที่นี่ก็ครับ
เป็นคนที่นี่ตั้งแต่กำเนิด
ชื่อกันครับ จังหวัดตากครับ
ชื่อวิทย์ครับ
ชื่อวิทย์มาจากที่ไหนครับ
จังหวัดตากครับ
เจครับ
ชื่อเจนะครับเจมาจากที่ไหนครับ
เชียงรายครับ
ชื่อเจนนี่ค่ะ
ว้าวเจนนี่นะครับเนาะมาจากที่ไหนครับ
มาจากน้ำดั้นค่ะ
สิงหาครับ สิงหาเกิดเดือนสิงหาครับครับผมโอ้โหเดาบทคิดแน่นอนนะครับที่นี่อยากจะถามว่ามาจากที่ไหน
จังหวัดตากครับ
สายรุ้งค่ะ
สายรุ้งช่วยบอกเหตุผลสักหน่อยได้ไหมครับว่าทำไมถึงใส่หน้ากาก
เพราะอยากเก็บความงามไว้ดูคนเดียวค่ะ
โอ้สายรุ้งเป็นคนที่นี่ก็ครับหรือว่าเป็นคนต่างจังหวัด
เป็นคนที่นี่เลยค่ะ
ชื่อตะหนาวครับชื่อจริงก็ชื่อนายรุ่งโรจน์ครับผมพวกผมมาจากดอยมูเซอร์จังหวัดตากอำเภอแม่สอดครับผมส่วนคนนี้ก็เป็นหมอแคนตัวท็อปเลยครับของจังหวัดตากของเราดอยมูเซอร์
สาวๆคนไหนที่ชอบนักดนตรีนะครับต้องหนุ่มคนนี้เลยนะครับสวัสดีครับชื่อครับ
สวัสดีครับชื่อก๋อยครับผม
ชื่อก๋อยมาจากที่ไหนครับ
มาจากบ้านมูเซอร์ครับผม
อ๋อก็คืออยู่ที่นี่อยู่แล้วนะครับเนาะอ่าที่นี่อยากจะถามว่าโสดก็ครับ
โสดครับผม
โสดก็ครับ
คงค่ะอธิบายยากค่ะ
อธิบายยากแหมแล้วนะครับเนาะโสดก็ครับโสดครับโสดก็ครับ
มีแฟนแล้วครับ
น้องเจนนี่มีแฟนหรือยังครับ
ไม่มีค่ะ
อ่ายังบ่มีนะครับหนุ่มๆคนไหนที่พอนะครับเนาะมีซิทนะครับมีซิทโสดก็ครับคือว่ามีสาวๆคนอื่นเปิ้ลกำลังแอบมองอยู่นะครับหรือว่ากำลังรับชมอยู่ครับ
ตอนนี้สถานะมีแฟนแล้วครับ
โสดก็ครับ
ค่อนข้างอธิบายยากค่ะ
ค่อนข้างอธิบายยากก็โสดอยู่ก็ครับ
โสดครับ
โอ้โหโสดถ้าสาวคนไหนพออยู่นะครับเนาะอันนี้โสดอยู่นะครับเนาะจัดงานนี่โสดก็ครับ
โสดค่ะ
โอ้โหโสดสนิทนะครับเนาะโสดนะครับหรือว่าสาวๆคนไหนเปิ้ลหลงฮักอยู่
โสดอยู่ครับ
โอ้โหโสดอยู่นะครับสถานะโสดก็ครับ
อ่าโสดอยู่ครับ
โอ้โหโสดอยู่ที่นี้ต้องถามเรื่องสเปคละสเปคไม่ยิงในฝันนี่เป็นจะได้ครับ
อ่าบทไตตัวนะครับ
บตายตัวก็คือจะได้ก็ได้เนาะขึ้นอยู่กับความชอบแต่ในขณะนั้นตัวนะครับเนาะอ๋อ
ครับประมาณนั้นครับประมาณนั้นครับมันชอบมันมันอยู่กับความรู้สึกมันบทใจว่าผ่ายก็ได้อีนะครับ
อันนี้นี่สเปคเป็นบ่ตายตัวนะครับสาวๆคนไหนที่มองอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับสเปคของวิลวันเป็นคนสูงกะคนขาวกันหรือว่าคนเตี้ยคนดำครับ
สูงกว่าแล้วก็ ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องขาวค่ะ
อ๋อประมาณนี้ได้ครับ
ได้ค่ะได้ค่ะแล้วต้องตีนะคะต้องตี
สเปคเป็นจะได้เพื่อว่าสาวๆพออยู่นะครับ
ชอบคนนะครับนะครับผม
ชอบคนน่าฮักนะครับ
ศูนย์ใหญ่เข่าครับผม
อยากจะถามถึงสเปคสเปคเป็นคนจะได้ครับตัวสูงตัวเตี้ยหรือว่าตัวผิวขาวผิวดำเนาะ
ไม่มีสเปคตายตัวค่ะชอบคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ
อยู่ด้วยแล้วสบายใจตอนนี้สบายใจก็ครับ
สบายใจบ้างอาจนิดนึงบ้าง
ได้นะ สเปคนี้ก็คือได้หมดนะครับจีบอกว่าได้หมดนะครับสเปคเป็นจะได้สูงขาวผมยาวผมสั้น
เขาเลยผิวใหญ่
ขาวครับ สั้น
ขาวผมสั้นเนาะตัวสูงนะครับ
ไม่สูงครับ
ไม่สูงมากเท่าๆกันนะครับเนาะสเปคในดวงใจเป็นจะได้ครับ
ก็แบบหุ่นแบบเพียวๆหน่อย
หุ่นแบบเพียวๆหน่อย
ครับผม หน่อยก็ได้
ปอบๆหน่อยเนาะ
ครับผม
สเปคเป็นจะได้ครับสูงตัวเตี้ยหรือว่าตัวปอๆกันหรือว่าขาวดำจะได้
เป็นคนแบบไหนก็ได้ที่อยู่กับเราได้ค่ะ
อ๋ออย่างเช่นตอนนี้เนาะ
สูงกว่า
กี่เซน สูงกว่าอะไรกันเนาะ
ค่ะสูงกว่าค่ะน่ารัก
น่ารักเนาะ
ใจดีค่ะ
ใจดีด้วยนะครับเนาะอ่านี่ก็เป็นสเปคของสายรุ้งนะครับมีความรู้สึกจะได้พ้องที่ได้มาร่วมประเพณีกินวอที่หมู่บ้านมูเซอร์อำเภออมก๋อยนี่ครับ
อ่าก็รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็ฮาก็เป็นมูเซอร์ด้วยกัน ก็มาช่วยงาน ที่อมก๋อย ก็เป็นมูเซอร์เหมือนกัน ก็รู้สึกดีใจครับ
ก็มาครั้งแรกก็มีความสุขอยู่ครับแล้วมาป้าสาวๆดีครับ
ที่ป้าสาวๆแต่ละคนนี่มีคนไหนที่เป็นสเปคครับพ่อครับ
มีอยู่ครับแต่ว่าผมกล้าบอกครับ
อ๋อ
รู้สึกตื่นตาตื่นใจนะปีละครั้งนะญาติพี่น้องมารวมกันนะฮะตื่นตาตื่นใจมากเลยครับ
อ่าได้หาสาวเหมือนกันนะครับเนาะ
สาวๆทุกคนน่ารักมาก
มีคนไหนที่เป็นสเปคของครับ
มีแต่ก็คำถามนี้ตอบยังไม่ได้
ก็รู้สึกประทับใจค่ะ เพราะว่าเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยงแล้วก็เป็นชนเผ่าที่อยู่ใกล้ของชนเผ่ามูเซอร์อยู่แล้วค่ะ ก็ชอบในวัฒนธรรมของมูเซอร์นะคะก็เลยชอบทั้งการแต่งกายภาษาแล้วก็อีกหลายๆอย่างค่ะ
อนาคตเหมือนแน่นะครับเนาะมีแฟนเป็นหนุ่มมูเซอร์แหก้านะครับเนาะ
ความรู้สึกนะคะคือรู้สึกดีใจค่ะเพราะว่าแบบเราไม่ได้ออกมาข้างนอกใช่ไหมคะออกมาข้างนอกแบบนี้คือเราได้มาเห็นบรรยากาศอะไรแบบนี้ก็คือรู้สึกดีใจค่ะ
รู้สึกจะได้พ้องที่ว่าพี่น้องลาหูจากหลายปีเนี่ยเป็นมาเอลที่บ้านเขาเนาะในฐานะที่เขาเป็นเจ้าภาพเขารู้สึกจะได้
รู้สึกในฐานะที่เป็นคนที่นี่และเป็นมูเซอร์ตั้งแต่ กำเนิดนะคะก็รู้สึกยินดีแล้วก็ ดีใจมากที่ เพื่อนบ้านที่มาเที่ยวแล้วก็ที่มาร่วม งานประเพณีปีใหม่ด้วยกัน ก็ขอก็ขอเชิญชวน ญาติเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆมาเที่ยวด้วยกันเยอะๆนะคะ
มีความสุขครับ ยินดีต้อนรับทุกคนครับ
รู้สึกว่าเป็นเป็นเป็นเกียรติต้อนรับอย่างดีนะครับผม มาจากบ้านมูเซอร์ประธานเอ้ยผมจะเป็นตัวแทนในหมู่บ้านก็ได้แหละครับ
รู้สึกว่าเพื่อนๆที่ต่างจังหวัดจะมาเที่ยวค่ะเขาอยากจะมาชมความงามหรือว่า วิถีชีวิตของมูเซอร์บ้านเราอะค่ะ
เพื่อสาวๆคนไหนอยากจะหันไอ้คนนี้เล่นดนตรีโชว์นะครับเดี๋ยวขอสักท่อนนึงเดียวครับ เริ่มได้เลยครับ ฉันรักเธอตัวเธอได้ยินไหม เธอได้ยินไหมว่าฉันยังรักเธอ ฉันรักเธอไม่มีวันหยุด ไม่เป็นไรฉันยังรอเพียงเธอ เขาก็ รู้สึกดีใจนะครับเนาะที่พี่น้องจากที่อื่นมาร่วมประเพณีที่หมู่บ้านเรานะครับเนาะ ม่วนสนุกสนานกันเต็มที่นะครับ